สวัสดีครับพบกับผมครุฑธาเทพไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงของท่านที่เกิดในวันพฤหัสช่วงสัปดาห์วันที่ 3 ถึง 9 เมษายน 2566 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า คนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้เท่าที่ดูนะ ถ้าเป็นตามความหมายผมเนี่ย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คนวันพฤหัสได้เฉิดฉายนะครับต้องบอกแบบนี้ ทำไมถึงบอกว่างั้นนะครับ ขึ้นทั้ง Magician ขึ้นทั้ง King ถือถ้วยนะครับ หลักๆนะครับในสัปดาห์นี้คนวันพฤหัสเนี่ยดีทุกเรื่องเลยนะ แค่มี Magician ขึ้นมานี่ก็ ส่งผลดีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ถ้ามองถึงเรื่องการงานอันนี้ค่อนข้างที่จะเด่นนะครับการงานสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยมักจะมีงานที่ว่า ให้ได้รับผิดชอบให้ได้รับมอบหมายแล้วเป็นงานที่ท้าทายนะครับแล้วจะทำได้ดีด้วยนะครับมันส่งผลให้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเห็นในความสามารถหรือว่าคุณงามความดีของเรานะครับมันก็จะทำให้การงานของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับเป็นจังหวะที่ว่าได้แสดงฝีมือต่างๆในเรื่องของการงานก็จะเป็นจังหวะที่ว่าผู้ใหญ่หนุนนำนะครับแล้วก็ถ้าในกลุ่มของคนที่กำลัง เหมือนกับว่ากำลังหางานนะครับหรือว่ากำลังติดต่องานลุ้นรองานเนี่ยการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในสัปดาห์นี้อันนี้ค่อนข้างที่จะเด่นนะ ค่อนข้างที่จะเด่นเลยการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เหมือนกับว่ามันจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะครับแล้วก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้ไม่มีปัญหานะครับสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างไหลลื่นเลยนะครับไหลลื่นคนที่ทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มหรือว่าของเหลวอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งเครื่องดื่มหรือว่าของเหลวสบู่เจลอะไรแบบเนี้ยหรือว่าธุรกิจ เกือบทุกธุรกิจนะในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเด่นนะครับแต่ยังบอกคือมันจะไปเด่นกับ คนที่ทำเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวที่เป็นของเหลวแบบนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะเด่นนะครับ เรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าบางทีนะ เวลาขึ้น Magician เนี่ย เวลาผมเจอเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมหวังนะครับสมหวังราบรื่น แล้วก็มีเกณฑ์นะคนที่แบบรอพบรอเจอเนี่ย อาจจะได้กลับมาวนกลับมาเจอนะครับกับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่าหรือว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยอาจจะได้เวียนให้ได้มาพบเจอนะครับแล้วได้มาคุยได้มามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะ ก็ถือว่าสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพฤหัสเป็นสัปดาห์ที่ดีเลยนะครับเรื่องของการเงินก็ดีนะการเงินการงานความรักค่อนข้างที่จะเป็นสัปดาห์ที่ หวานชื่นสักหน่อยนะครับ แต่ท่านที่เป็นผู้ชายนะ มันจะมีเรื่องที่ตัดสินใจยากอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักในสัปดาห์นี้อาจจะได้ตัดสินใจนะในเรื่องว่า โดยเฉพาะคนที่คลุมเครืออยู่นะครับคลุมเครือคนที่กำลังคบ หลายคนนะสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ว่า ค่อนข้างที่จะลังเลนะเหมือนกับว่ากำลังคุยกับคนนี้อีกคนก็เข้ามาแบบเนี้ยจะเป็นสัปดาห์ที่อาจจะได้มีการวัดใจกันสักหน่อยหรือว่าเป็นสัปดาห์ที่ว่ามันชั่งใจกันนะครับในกลุ่มที่ว่าคนกำลังคุยนะ คุยแบบ มีคนคุยอยู่นะครับมันจะเป็นสัปดาห์ที่ว่าเราต้องตัดสินใจนะครับ ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีเลยนะครับแล้วถ้าจะเสริมนะอันนี้ใช้วิทยาญาณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำนะครับภพภูมิทางน้ำอันนี้ช่วยหนุนได้นะครับอันนี้ช่วยหนุนได้ช่วยให้ดวงแบบมันพลิกดีขึ้นไปได้นะครับใช้วิทยาญาณนะครับ ต้องถือว่า ดีมากนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่ยิ้มได้เป็นสัปดาห์ที่ เฉิดฉายมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์สัปดาห์นี้ก็จะเป็น